สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ซุมเจ้าคือมาลี้อยู่นี่
มา ตำบักหุ่งฮ้อนแฮง
ลี้กินตำบักหุ่งมันฮ้อน
บ่ มา ลี้กินตำบักหุ่ง
ลี้กินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
มาลี้กินบ่
มาทองมา
ลี้แดด ลี้แดดพี่น้อง
ลี้แดดเด้อ
บ่ได้ลี้หยัง ลี้แดด
พี่มายืนอยู่พี่ทองตัว
ลี้ฮ้อน ลี้แดด
คันอันนั้นก็เพิ่นได้ตั้งหัวโลนน่ะมา
ตำบักหุ่งก็แซ่บ แซ่บ ฝีมือแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ
หมากกระถินนี่แหละ เออ มอน
ไป
ราคาเฮือนเฮาบ่นี่
กิน กินเอาลูก
ตั้งหัวโลน
กินเอา
กินเอา คานไปเอาอย่างแล้วก็มี
ยืนเอาก็ยืน ขึ้นคานก็
ยืนเนาะ
ผักขา
น้ำมาจะใส่หมากกระถิน
เฮือนเฮา
เพิ่นเจ้าก็มีกุ้มกระถินบ่
สองสาม
บ่เห็นต้น
เฮือนเราแล้วกินตลอด
กินตลอด
มึงใบยานางเราเต็มครึ่ง
ใบยานางน่ะป้าเนาะ กินหมากกระถิน เอาบ่เข้าท้อง
เด้อ กินข้าวเด้อ เอากิน เอาบ่ ยกให้ บ่เอาบ่
เอา ให้ก็กินแล้ว กิน
ข้อยกินข้าวแต่เช้าพุ้น ข้อยหิวข้าว อยากกินข้าว
มันบ่เกะกะดีเนาะ
เมื่อนี้คืออยากตำบักหุ่งแล้วมันอยากกินส้มมัน
มันกระถิน
มาเด้อ มาเด้อ
ไป
ไปบ้าน
มา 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 แซ่บๆ ตำบักหุ่งนะ
เฮ็ดเป็นตอนบักใหญ่ๆ นี่มันแซ่บ
เฮ็ดอันนี้แหละ ตำบักหุ่งนะ เฮ็ดโคโลเคเลนะ มันจังแซ่บ
บางๆ เบิ่งก็บ่มักนะ
เป็นแลบๆ
เนาะ
เอามาเสร็จแล้ว
บ่ละ ใหญ่ๆ ข้างพุ้นเนี่ยหยำรส
เสร็จแล้วบ่คัก นี่ตำแบบบ้านนอก ยำแบบโคโลเคเลโลด สำบาย เนี่ยไม่ได้นะ ตำขายมันก็ขายดีดี
เอาเส้นทุกแล้วเส้นนะ
แล้วเฮ็ดตำโคโลเคเลนี่นี่แหละ
เอาเส้นมาไปทอง มันแก้มค่ะ
ล้างน้ำแล้ว
ล้างแล้ว
โอ้ ชัดแม่หันลงโฆษณาหน่อยแล้วอยู่หน้าบ้าน
ไปไว้หน้าบ้าน
อ่ะ มันจังแฮงเน็ต ไวไฟ นี่เอาด้วยทอง เออ สีขาวนี่คักเนาะ
สีขาว
ลืมซื้อไข่ปิ้งมากินกัน
เอามือเด้อพี่น้องเอ้ย ราคา
ข่อยหากินตำข้าวปุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มานั่งเป็นหมู่ซื่อ
ๆ ถ้าน้ำแห้งหมดนี่จักสิว่าแนวใดเนาะ คนเฮานี่เนาะ
ตาย
บ่ว่าได้ดอก หมด มันโลกนี่ตายหมด
ตายหมด
บ่เหลือได้คันบ่มีน้ำ
ฝนบ่ตก
ขาดข้าวยังขาดได้
ขาดน้ำมื้อหนึ่งนี่สิตายแล้ว
น้ำบาดาลก็แห้ง น้ำส้างก็แห้ง
เจ้าอย่าไปเว้าแนวนั้น
ตาย
คนเฮาขาดน้ำบ่ได้ บ่ว่าแต่คนพืชสัตว์เนาะ มันต้องแล่นด้วยน้ำ ร่างกายเฮาก็มีน้ำ
ไผสิแล่นลงน้ำคลองพุ้นเด้เนาะบาดนี้
แล้วน้ำเย็นไปทอง
เอาตัวเป็นโถเด้อ เบิดแล้วบ่
เอาตัวเป็นโถให้นะ
เบิด ในโถ
น้ำคลองก็แห้ง
เป็นกระตุก
เอาน้ำข่อยอยู่อันนั้น ได้อยู่ในห้องเด้
คันโถเบิดแล้ว เป็นกระตุกหันมาโลด จอกคนเด้อ
น้ำขาดเคินบังเพิ่นว่าตายโลด
ปล่อยอาหารใส่เขาไว้
มันจะบ่เปลือง มันก้อนเนาะ
ข่อยสิแล่นไปหาหมอ ให้หมอสักยาให้ข่อยตายเลย แล้วข่อยบ่ให้ข่อยทรมาน จักแล่นเอาหมอก็
หมอก็ตายเพราะหมอ
ตายเพราะหมออีกเนาะ
อย่ามาเล่นมาข่อยแล้วข่อยก็สิตายแล้ว เพราะว่า
เขาบ่มียาสักกับเจ้าดอกว่า
อยากตายก็ตายเองเนาะ เพราะว่า
อยากตาย ว่าจะได้เนาะ
ข่อยก็ยุ่งขี้อยู่นี่ เพราะว่า
เออ ไปเว้าจนบ่ออกเสียง ข่อยหิวน้ำแล้วเนาะ
ข่อยบ่มีแฮงซักให้เจ้าดอก
นั่น พากันตายหมดนี่แหละ บ่มีน้ำนะ แซ่บเลยหมอนตำ
บ่มีน้ำตายเลยเด้ คันบ่มีน้ำเด้
พอดีกินเนาะ แซ่บ
ตู้เย็นบ้าง มันโถหนึ่งอะ สามโถ ทางนี้แหละ จอกสามอัน เออ ดีมาก การได้สมุนไปเท่านั้น
พอได้ใช้นี่แหละ มีเด็กน้อยก็ได้
บ่กินเส้นเด้ แล้วมันแม่นเด็กเส้นซะ
มีเด็กน้อยพอได้ใช้
นี่นะ
โอ้ยได้ โอ้มีผู้ใช้นะ
มันห่มนำของเรากับโพดหนึ่ง
นี่นะของเรานะ
มันบักใหญ่มองๆ แล้วกันเนาะ
ขนาดลูกหลานเฮายังใส่อันหัวตะลำตำโต
นางทองเราเฮ็ดหยังก็เป็น ใส่หยังก็ได้
เป็นหมดได้
ไงเลย ปีหน้าเป็นสาวเลย เป็นสาวเลยสิหนีปะเปล่า
บ่ในนี้แล้วอยู่พี่เลย
เนาะ นี่ป้าไม่น้อยบ่ใหญ่ไปเช้าอ่ะ
วันนี้นะ
วันนี้ได้พี่น้อง
วันนี้เด้อ
เอาบ่เส้นนะ เอาบ่ข้าว
บินเองได้บ่นะ
กินกับอะไร บินบ่
นี่อยู่นี่ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานเนาะ
บินเองได้ก็ไปแล้ว
ห้ามบ่อยู่ดอก คันบินเองได้ นี่ปีกก็บิน คนเฮาเนาะ
บัดเปลี่ยนสำมะโนตัวเลขนะ จะเอาเข้านำเด้อ เอาเข้าสำมะโนเจ้าเด้อ
ลองถามเขาเนาะ
เอาเข้าเลย เอาเข้าเลย เลยรถ
เราเป็นคนตกหล่น
เขียนชื่อลงไปเลย
พอแล้วบ่มีสำมะโนตัวเลขหยังเลย
เขาบ่ถามหยังละ
หลาน
บางเทื่อเขาถามเนาะ หลานก็แล้ว ลูกเอ้ยลูกน้อง ใบอันนั้นใช้เขาจะบ่ถามหาบ่ ใบอย่างยืน
บ่ถาม
บ้า บ่ถามบ่เอ้ยหมอน
หน่อยเขาบ่ถามดอก
คันเขาบ่ถาม
จะถามเพิ่นจะจักคนสี่คน
หลานคนหนึ่งมาอยู่นำ เอาเข้าสำมะโนเลย แล้วเนาะ
จักปีเจ้าก็เว้าไปเลย วันเดือนปีมันตั้งขึ้นมาเลย
เฮ็ดอันนี้ลูก อย่างนะ
เออ
คักขนาดเนาะ
แซ่บบ่ทอง แซ่บบ่ตำบักหุ่งล่ะ
แซ่บอะไรมา
กินบ่
กินแล้ว ไปยกหนึ่งแล้วมันฮ้อนหลาย วนแต่น้ำ มาเอ้ย โทรศัพท์แม่นั้น อยู่หน้าบ้านหนูไปลงโฆษณาไป
แต่อยากไปเล่นน้ำเนาะ
ลอยเนาะ
เราไปอาบน้ำบนอัน บ้างสองพี่น้อง คักเอ้ย
บ่ใช่บางสองพี่น้อง
ไกลเห็น
มาหาใส่เพื่อ
เอาอีกแล้วกลับมา มันใสน้ำแถวนั้นเนาะ น้ำพุเนาะ เย็นลงเลยกะ
มันใส
มันใสนั่นน่ะ มันน้ำพุ
เราขึ้นทะเลเทียมแล้วก็แดด แดด
โอ้ย แดดแต่จะไปอาบอะไรเป็น
เอาบ่แดดเป็นตาย
เขาเขาสิได้เงินมันแพงโพด
ว่าคน 30,000 บ่
40
40 วันธรรมดา 30 บาท เขาก็
เงินก็แพงอยู่หั่น ของขายของกินก็แพงอยู่หั่นนะ
เรามันบ่มีเงิน บ่ขึ้นเสียเงินแล้วบ่มีเงิน อยู่เฮือนนี่แหละ
แอร์ อยู่เฮือนเขาอุ่นเขาเย็นกินเหนียวเหนียว มันไม่ไปกินข้าวว่าน
แอร์ก็มีแล้วก็นอนห้องแอร์ครับ นั่งไปนั่งมาก็ธรรมดาแหละ อยู่ในก็เย็นอยู่ล่ะ เนาะ มันก็บ่ได้ฮ้อน ไอ้หมอนนั่นเราคนเหื่อหลาย
มีลมเลย
เออ หั่นเด้ มันก็เย็นขนาดนั้น
เย็นเลย
เออ ผูกเปนอนนั่นก็หลับ
ห่มเบิดมื้อเลย
ห่มเบิดมื้อเลย
ผักกะน้าตักเอาหน่อยเดียวหนึ่ง ตำบักหุ่งเลย แซ่บๆ มันเบิด
ยัง
จักนาที
มาโลด
มาไหม
10 สบายดีพี่น้อง 10 นาทีแล้ว
เฮ้ย ได้หนึ่ง
มาเถอะ
มาไหม
อ๋อ แซ่บ อ๋อ
อยู่ละ
เรื่อง 10 แล้วลาซะ
ลาให้ได้
นะ คลิปนี้กับแม่หมอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาย